Tomtoc iPad Case พับแนวตั้งที่เก่งที่สุด จะเก่งแค่ไหนไปดูกันครับ คุณแบบมีการใช้งาน iPad ที่จะเน้นแนวตั้งอยู่แล้ว เกือบจะบอกได้เลยนะว่านี่คือตัวเลือกที่ดีที่สุด เขาจะเริ่มเล่นน้ำหนักให้มันเบาลงนะครับ เพราะมันทั้งได้องศาที่ดี แล้วก็มั่นคงมากๆอีกด้วยนะครับ แล้วมันทำได้รอบด้านก็คือการงอ การกระแทก พับแนวเขียนอย่างเงี้ย พับแนวนอน ผิวสัมผัสดี สีน่ารัก สีสวยอะไรพวกเนี้ยลงตัวในตัวมันเองอยู่แล้ว สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ผม VC25 Degree นะครับ แล้ววันนี้เราจะมารีวิวเคส iPad กันครับ คือหลายคนอาจจะเห็นตัว iPad ที่เปิดตัวมาใหม่นะครับ เจ้าพวกแบบ Pro 11 Pro 13 Air 11 Air 13 ของปี 2024 จะบอกว่าซีรีส์ที่เห็นตรงเนี้ยยังไม่ได้มีของเวอร์ชั่นตัวนั้นมา แต่เข้าใจว่าของแบรนด์ Tomtoc เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีทำมาเหมือนกัน แต่ตัวที่เราจะรีวิวเนี่ยจริงๆจะมีตั้งแต่ของตัวรุ่น Pro ตัวเก่า หรือว่ารุ่น Air ตัวเก่าอีกทีนะครับแล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าพอเป็นรุ่นใหม่ออกมาจะมีตัวไหนตามมาบ้าง แต่ว่าดูเป็น reference ไปก่อนนะ ของมันยังไม่มา ซึ่งแบรนด์ที่เราจะมารีวิววันนี้นะครับ มันคือแบรนด์ Tomtoc ถ้าเป็นเมืองนอกเขาจะรู้จักผ่านตัว Sleeve นะครับ รุ่น A13 ที่จะเป็น sleeve กันกระแทก Military Standard ถ้าเป็นเมืองไทยนะครับ ผมว่าจะคุ้นจากของร้านเรานะครับ คือ Tomtoc Urban Sling Bag ที่เป็นตัวกระเป๋าสะพาย หรือว่าถ้าเป็นปีเนี่ยที่ขายดีมากๆเป็นพวก Backpack อย่างเช่นตัว Tomtoc Slash นะครับ หรือว่าไอตัว Tomtoc ที่เป็นตัว Navigator ตัวแบบพกพา Travel อีกทีหนึ่งนะครับ แต่จริงๆอ่ะ Tomtoc เขามีอีก Product Line หนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมมากๆ ก็คือเคส iPad นั่นเอง แล้วเราต้องบอกด้วยว่ามันมาพร้อมกับเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครนะครับ คือในบรรดาเคส iPad ที่เราเคยรีวิวใช่ไหมครับ อย่างซูกูที่กันกระแทกฟีเจอร์เพียบอะไรเงี้ย วัสดุดี จะมีตัวกลุ่มเน้นกันกระแทก อย่างเช่นอาจจะเป็นของตัว STM หรือว่าเป็นตัว UAG จะมีเน้นสีสันอย่างของตัว Swiss Easy อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่า Tomtoc เนี่ยเขาไม่ได้เน้นอะไรพวกนั้นเลยครับ เขามาพร้อมกับโจทย์ที่เข้าใจว่าไป research มา ก็คือการพับแนวตั้งนั่นเองทุกคน คือเหมือนที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ อันนี้เหมือนจะเป็น signature ของเขาที่เดี๋ยวเราจะรีวิวละเอียดให้ฟังว่าไอ้ตัวพับแนวตั้งเขาต่างกันยังไง และสำหรับเวอร์ชั่นที่เราสามารถซื้อได้ของ Tomtoc ตอนนี้นะครับ มันจะมีอยู่ 3 รุ่นด้วยกันที่เราจะไล่รีวิวให้ดูทีละรุ่นอีกทีหนึ่งนะครับว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันเหมาะกับคนแบบไหนหรือใช้ยังไง ยังไงเดี๋ยวไปดูในรีวิวนี้กันครับ และยังไงนะครับฝากกด sub เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน 425 ด้วยนะครับรีวิวเคส gadget accessory ที่ช่องนี้เลยครับ มาดูตัวแรกกันนะครับหรือจะเรียกได้ว่าแบรนด์ Tomtoc เริ่มจากรุ่นนี้ก็ว่าได้ Tomtoc เนี่ยจะเรียกเคส iPad ของเขาเป็นรุ่นรหัสนะครับ อย่างตัวนี้จะชื่อ Inspire B50 นะครับ ก็เป็นตัวแรกที่เขาทำออกมาพร้อมกับตัวฟีเจอร์ที่เราบอกว่ามันพับตั้งเก่งมากๆนะครับ คือสาเหตุที่เคส iPad ตัวนี้ได้รับความนิยม เพราะว่าการพับตั้งของเขาไม่เหมือนคนอื่นในตลาด ถ้าเกิดเราอยากจะได้เคส iPad ที่พับตั้งได้ปกติมันจะเป็นเคสแบบโอริกามิ ซึ่งเคสแบบโอริกามิเนี่ยองศาของมันจริงๆอ่ะเวลาที่มันพับมันจะมีความหงายนะครับ เอาจริงๆ คือถ้าเราจะเสพคอนเทนต์เนี่ยมันจะเลยไปนิดนึง รวมไปถึงโอริกามิเนี่ยเวลาพับเนี่ยตำแหน่งที่มันไปลงเจอโต๊ะมันจะอยู่ไปที่ค่อนไปทางด้านข้างๆทำให้ความมั่นคงเนี่ยในการ touch มันแบบไม่มาก คือจากที่เราเคยลองแทบจะของทุกแบรนด์นะ คือมัน touch ได้แหละ แต่ถ้าคุณแบบเล่นเป็นจริง ๆ จังๆอ่ะ มันจะกระดกขยับอะไรเล็กน้อยนะครับ คือ Tomtoc อะตอนแรกเขาทำ sleeve มาก่อนถูกไหมตอนเขาจะเข้า iPad เขาคงพยายามจะตีโจทย์ว่าในตลาดยังมีอะไรที่มันไม่ตอบโจทย์ มันเหมือนแบบน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ เขาก็เลยดีไซน์เคส iPad ซึ่งตอบโจทย์แนวตั้งโดยเฉพาะ และจริงๆ ตอนที่เขาดีไซน์เนี่ยมันน่าจะเป็นช่วงเริ่มๆของพวกตัวคอนเทนต์แนวตั้ง ไม่ว่าจะเป็นเว็บตูนเล่น IG หรือว่า TikTok อะไรเงี้ยกำลังจะมาพอดี มันก็เลยมา match กันพอดีว่าถ้าจะเล่นคอนเทนต์แนวตั้งใน iPad มันจะต้องเป็นดีไซน์แบบนี้ ความพับตั้งที่เขาพิเศษนะครับ คือปกติเนี่ยการพับของตัวอื่นเนี่ยเขาจะเป็นการพับไปด้านหลังแล้วทิ่มออกมาข้างๆนะครับ ทีเนี้ยของไอตัว Tomtoc เองเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะของฝาพับที่เปิดออกมาข้างหลัง และจริงๆเขาทำพิเศษตรงนี้คือมันมีชิ้นแยก แล้วเวลาพับอะครับเขาจะให้ตัวด้านหน้ามาติด magnet แบบนี้ อันเนี้ยคือเป็นของเขาคนเดียว แล้วตำแหน่งหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้พับได้ ความพิเศษของมันคือองศาของมันเนี่ยจะเป็นองศาที่เหมาะที่สุดที่จะใช้เสพคอนเทนต์ ไม่ว่าจะอ่าน จะดูคลิป จะดูหนัง หรือว่าจะไถแบบ TikTok อะไรพวกเนี้ยมันจะลงตัวสุด ถ้าใครได้ลองใช้ตัว Tomtoc iPad Case อย่างเงี้ย คือเราก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยมันไม่ต้องก้ม คือเราเอนหลังมองสบายๆ เพราะว่าหน้าจอจะมารับพอดีอะไรเงี้ย บางคนอาจจะเป็นนักดนตรีอยากแต่งเพลง จริงๆ ก็ใช้แบบนี้ก็ได้ เพราะว่าเราสามารถเห็นโน้ตกันได้ยาวๆเลยนะครับ และมันไม่ใช่แค่องศาดีอย่างเดียว Tomtoc อ่ะจริง ๆ มันเป็นเรื่องของการพับแบบนี้ทำให้ความมั่นคงมันสูง ปกตินะครับ ถ้าเกิดสมมุติเป็นเคส iPad Origami เวลาที่เราเอานิ้วแตะจอที่มันอยู่ตรงข้ามอ่ะตัว iPad มันจะมีความกระดก แต่ว่าตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นขาที่ยื่นมาตรงกลางทำให้ตัว iPad มันสมดุลนะครับ เวลาเราแตะจอหรือไถไถไถเนี่ยจะสังเกตว่ามันนิ่งมากๆเลยนะทุกคน คือดังนั้นคือบางคนเนี่ยจะมาเล่นยาวๆ บางคนอาจจะอ่านอีบุ๊กอ่านนิยาย หรือว่าอ่านหนังสืออะไรเงี้ยอ่านเลคเชอร์ตัวเองก็เอามาอ่านได้ดี คือตั้งแต่เราเล่นมาเนี่ยจนถึงตอนเนี้ยน่าจะเป็นเคส iPad พับแนวตั้งที่เก่งที่สุดที่เราเคยเจอมา เพราะมันทั้งได้องศาที่ดี แล้วก็มั่นคงมากๆอีกด้วยนะครับ ซึ่งในเรื่องของตัวรายละเอียดตัวเคสเองอ่ะของตัว Tomtoc รุ่นที่เป็น B50 นะครับเขาจะมีแบบการปรับเล็กๆ น้อยๆในทุกปีนะ อันนี้คือเวอร์ชันล่าสุดคือขอบด้านข้างเนี่ยเขาก็จะเป็นยาง ถามว่ากันกระแทกไหม เรามองว่ากันได้นะครับ อาจจะไม่ได้สุดทางเหมือนพวก Sugru STM ที่เน้นกันกระแทกจริงๆ แต่ถ้าเกิดตกหล่นเนี่ยจริงๆก็สามารถช่วย save iPad ได้ แล้วตัวเคสของเขาเองอ่ะถ้าถามในเรื่องของตัวกันงอของเขาจะทำเป็นยางทั้งชิ้น แต่ว่าเวลาเราปิดจริงๆอ่ะมันจะมีในส่วนของตัวฝาพับมาช่วย ซึ่งฝาพับตรงเนี้ยจริง ๆ มันจะเป็นลักษณะของแข็งนะครับ ดังนั้นมันเหมือนมันเป็นตัวยันที่มาช่วยกันงอ ดังนั้นในบทบาทของมันยังเป็นเคสที่สามารถกันกระแทกได้และกันงอด้วยนะครับ แต่อาจจะไม่ได้เน้นกันกระแทกเป็นพิเศษเหมือนอย่าง Sugru ตัวนั้นอีกทีนะครับ จริงๆนะ ชิ้นเนี่ยมีทั้งเก็บ feedback จากลูกค้าคุยกับแบรนด์แล้วก็เล่นเอง เลอะยากอยู่นะ เพราะอยากจะบอกว่าเขามีสีแบบเนี้ยชอบมากอยากใช้มากอะไรเงี้ยเป็นสีที่ดูสะอาดแล้วกลัวเปื้อน แต่ Tomtoc อ่ะจริงๆผมเอาไปใช้เองอย่างตัวเนี้ยมันเปื้อนยากเพราะวัสดุเขาออกแบบมาแล้ว อันนั้นตัวนี้การเลือกใช้วัสดุเขาก็ทำมาดีอีกด้วย ในการพับตั้งแนวนอนของตัวนี้เขาใช้วิธีนี้ เขาจะให้ฝาเนี่ยขึ้นมาเป็นฐาน แล้วก็เอาตัวเนี้ยมาตั้งอีกทีหนึ่งซึ่งจริงๆเขาจะมีบากร่องตัวหนึ่งเอาไว้ล็อก เป็นตำแหน่งที่เหมือนเน้นให้เราไว้ดูหนังหรือว่าเล่นแนวนอนอีกทีหนึ่งแล้วตรงฝาพับด้านหน้าเขาจะทำให้มันฝืด แปลว่าเราปรับองศาเล็กๆ น้อยๆ ได้แบบนี้นะครับ คือตัวนี้ปรับองศาได้เยอะ แต่ไม่ได้ถึงขั้น Sugru ที่มีการล็อก magnet อย่างแน่นหนา อันนั้นเหมาะกับแนวนอนมาก แต่ตัวนี้ใช้คำว่าสามารถทำได้ แบบที่ลงตัวคือไว้ใช้ดูหนังดู Netflix อันนี้โอเคถ้าเล่นหน้าจออะไรไปด้วยอะไรเงี้ยบางทีกดมันมีการเคลื่อนขึ้นมาได้อีกทีหนึ่งซึ่งนะถ้าพูดตรงๆคือก็แนะนำ Sugru ไปเลยมากกว่า แต่ว่า Highlight ของตัวเนี้ยมันไปอยู่ที่แนวตั้งที่ Sugru เขาทำไม่ได้ไงก็คือเป็นเคส iPad แนวตั้งที่เก่งที่สุดที่หาได้ในตลาดอีกทีหนึ่งส่วนคำถามที่หลายคนชอบถามนะครับว่าปากกามันจะเก็บยังไงนะครับก็คือจริงๆปากกาเขาจะเก็บบริเวณด้านข้าง คือเคสตัวเนี้ยเขาทำรางมาให้เรียบร้อย อันเนี้ยคืออะไรที่เราชอบแบรนด์ที่เขาละเอียดจริงๆ เขาจะคิดวิธีการงัดปากกาออกมาด้วยนะครับบางทีเราไปซื้อเคส iPad แบบถูกๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยคิดเผื่อมาให้แต่ตัวเนี้ยเขาเว้นช่อง เพราะว่าเวลาเราจะงัดก็แบบนี้นะครับมันก็จะทำได้สะดวกนะฮะสำหรับรุ่น Tomtoc อะครับเขาจะมีตรงนี้นะครับชิ้นเนี้ยเขาบากร่องไว้ให้นะครับแล้วให้เราอะพับขาขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ตั้งลงไปนะครับเป็นองศาที่หลายคนชอบที่สุดเวลาจะเขียนนะครับมันจะมีขยับนิดนึงเวลาเรากดลงไปแต่ว่ามันนิ่งนะครับตัวนี้จะขึ้นมางัดได้พอดีและเป็นองศาเตี้ยๆที่หลายคนถูกใจมากๆบางคนที่อาจจะยังเรียนหรือทำงานเราต้องการองศาเตี้ยๆเอาไว้จดอีกทีหนึ่งนะครับแล้วมันมีพิเศษอะไรวะทุกคนคือ อันนี้คือ detail เล็กๆน้อยๆนะที่ถ้าใครไม่ได้ใช้เองไม่รู้หรอก รางอยู่ข้างบนพอไม่มีรางข้างล่าง ไม่ขูดมือ เวลาเขียนก็เป็นอย่างเงี้ย ถ้าใครแบบมีรางตรงนี้ไปลองเล่นเลยขูดตัวที่ใช้มาแล้วถูกใจแนวนี้จริงๆจะมี Sugru กับไอ้ตัว Tomtoc เนี่ยแหละที่รู้สึกว่าใช้แล้วแบบมันค่อนข้างสบายยิ่งของ Tomtoc นะขอบตรงเนี้ยมันมนทุกคนอย่าดูถูกไปนะเห็นขอบมนๆอย่างเงี้ยต่างกันลิบลับเลยนะพวกเคสกันกระแทกบางทีทำมาขอบมันแข็งอ่ะหรือทำแบบขอบแบบเหลี่ยมอ่ะมันขูดแขนตรงเนี้ยไล่แพดบางคนที่ชอบเขียนเนี่ยสาวๆใช้ไงแขนเป็นแบบเป็นเส้นขึ้นไม่งามไม่งามอะไรเงี้ยผมเคยไปคุยกับทีม Tomtoc อ่ะจริงๆทีมเขาเหมือนแบบจะอาศัยทีมงานข้างในเล่นกับสินค้าค่อนข้างเยอะแล้วก็ test ทั้งผู้หญิงผู้ชายเพื่อเข้าใจว่าหลักการใช้งานเป็นยังไงบอกเลยว่าการคิดแบบเนี้ยคิดมาแล้วนะครับภายใต้ตรงนี้เป็นตัวหนึ่งที่คุณจะจดจะเขียนแล้วแบบ สบายมากนะครับ ก็เป็นตัวเคสตัวหนึ่งที่แอบเหมาะกับวัยเรียนด้วยนะ ที่เหมือนจะต้องอ่านอะไรเยอะ ก็ต้องมาใช้แนวตั้ง แล้วก็เขียนอะไรเยอะ ใช้โหมดเขียนตะกี้อีกทีหนึ่งครับ สาเหตุที่ Tomtoc เนี่ยครองใจแฟนคลับ 425 หลายๆคน ไม่ใช่แค่เรื่องพับแนวตั้งที่สะดวกมากๆ แต่เขาชอบสีสันของมันทุกคนนะครับ Tomtoc เนี่ยจริงๆเป็นแบรนด์ที่เลือกใช้สีได้สวยงามมาก เป็นหนึ่งในเคส iPad ที่ทำสีและตัววัสดุมาได้สวยนะครับ อย่างถ้าพิเศษเลยคือ 2 สีนี้ ที่เรามักจะหาไม่ได้ในเคส iPad ทั่วไป แต่ Tomtoc ละเอียดในเรื่องดีไซน์ถึงขนาดว่าถ้าเกิดเขาจะทำตัวสีอ่อนอย่างเงี้ยเขาทำสี two-tone ให้มัน match กันพอดี เวลาปิดก็เป็นดีไซน์ที่มาจับคู่ ถ้าใครเคยซื้อกระเป๋าตัว Tomtoc ไปใช้ เราจะคุ้นเคยกับการเล่นสีกับ Tomtoc อยู่แล้ว เพราะมันเป็นแบรนด์ที่มีสีสันที่เลือกเยอะ และเล่นสีเก่งมาก ยิ่งสีเนี่ยต้องบอกว่าเข้าใจกันนะครับ คือเสพเกาหลีเสพอะไรมาเหมือนกันอะสีมันเลยน่ารักแบบนี้ หรือว่าถ้าบางคนอะชอบฟีเจอร์ แต่ไม่อยากให้สีหวานเกินไปก็จะมีตัวเลือกแบบนี้นะครับ อย่างตัวสีดำหรือสีน้ำเงิน ซึ่งภายใต้ detail อะถ้าเกิดเรามาแยกรุ่นกันอะคือทั้งคู่อะมันเป็นหนัง PU หมด แต่ผิวสัมผัสจะไม่เหมือนกัน คืออย่างดำอะตัวลวดลายตรงหนังอะมันจะมีความใหญ่กว่า แต่ว่าถ้าเกิดตัวสีม่วงมันจะมีความละเอียดกว่า ดำกับน้ำเงินอะผิวมันจะคล้ายๆกัน ซึ่งลงตัวถูกไหมมันเหมือนแบบผู้ใหญ่ใช้อะคนทำงานวัยทำงานอะไรเงี้ยใส่ก็อยากให้มันดูสุขุมนิดนึง เพราะเราอาจจะแบบหยิบจับแบบนี้ถือไปด้วยอะไรเงี้ยไม่อยากให้มันดูหวานเกินไปถ้าเป็นสาวออฟฟิศ first jobber นักศึกษาอะไรเงี้ยก็จะมี option แบบนี้มาให้ ซึ่งเขาไม่ได้ละเอียดแค่สีแต่ว่าผิวสัมผัสหรือรายละเอียดของตัววัสดุเขาก็เลือกมาให้เหมาะด้วยนะครับ และตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่ราคาถูกที่สุดของตัว Tomtoc และมีรุ่นให้เลือกเยอะ ไม่ว่าจะเป็นตัวซีรีส์ของ iPad Air iPad Pro นะครับมีทั้ง 11 แล้วก็ 12.9 นะครับและจริงๆก็จะมีย้อนหลังไปถึงพวก iPad รุ่น 10 นิ้วอะไรพวกนี้ด้วย อันนี้ก็หวังว่าเดี๋ยวเขาจะออกมาให้เรียบร้อยสำหรับ iPad Gen ของตัว 2024 อีกทีหนึ่งนะครับ และรุ่นนี้ก็คือ B50 จุดเริ่มต้นของ Tomtoc ครับ ทีเนี้ย Tomtoc เขาทำ B50 เอาจริงๆประสบความสำเร็จนะครับ ภายใต้ที่เขาแบบอยากเน้นแนวตั้ง เขารู้ว่าเคส iPad ตัวนี้ตอบโจทย์จริงๆ รู้ป่ะ จุดอ่อนของ B50 นะจะมีใหญ่ๆอยู่อันนึงนะครับ ปัญหาของมันคือน้ำหนัก เพราะว่าการที่เขาจะทำแบบพับตั้งให้มันได้แบบเนี้ยเขาต้องมีชิ้นในส่วนของฝาพับที่มันใหญ่มาก เราก็ไปบอกก็เหมือนกันว่าคนไทยชอบทุกอย่างเลย เขาบอกเดี๋ยวว่าน้ำหนักมันเยอะเขาอยากได้เบากว่านี้ แต่โดยโครงสร้างจริงๆมันทำไม่ได้ แล้วรู้ป่ะอย่างเงี้ยต้นทุนมันแพงกว่าด้วย เพราะคนอื่นอ่ะเขาใช้ฝาพับแค่ชิ้นนี้ใช่ไหมครับ Tomtoc ต้องทำฝาพับชิ้นไซส์เท่านี้เพื่อให้มันพับตั้งแบบนี้ได้นะครับ คือใช้คำว่าภายใต้จุดเด่นของเขาเนี่ยก็มีเรื่องน้ำหนักเป็นจุดที่ต้องเอามาคิดเหมือนกันว่าน้ำหนักมันเยอะ ซึ่งจริงๆอ่ะอันนี้เขาไม่ได้เล่าแต่คิดเอง เขาไปออกตัวที่เริ่มแก้ปัญหาเรื่องนี้มาในซีรีส์ใหม่ที่ชื่อว่า B52 Inspire B52 ภายใต้คอนเซปต์ของ Inspire B52 เนี่ยมันเกิดมาจากตัวที่ iPad Pro อ่ะคนเริ่มคุ้นเคยกับการใช้ตัว Magnet แบบติดมากขึ้นถูกปะ Apple ก็มีตัว Smart Cover แล้วก็มีตัว Smart Keyboard Tomtoc ก็เอารายละเอียดนี้มาอีกทีหนึ่งโดยที่ยังยึดหลักของตัวเองอยู่ว่าพับตั้งแนวตั้งองศาดีแข็งแรงยังมีอยู่นะแต่ตัวเนี้ยเขาจะเริ่มเล่นน้ำหนักให้มันเบาลงนะครับเคสตัวเนี้ยสารภาพตามจริงตอนที่แบรนด์ส่งมาแนะนำไม่เข้าใจว่าทำไมดีไซน์แบบนี้ ไม่เข้าใจว่าจะให้ใช้ยังไง มันงงกระทั่งว่าอย่างนี้ทุกคน ภายใต้ตรงนี้มันมีฝาใช่ปะอ่ะไอ้ฝาเนี่ยถอดออก พอเข้าใจได้ เราเคยเห็นบางแบรนด์ทำแบบนี้ แต่เนี่ยเขาทำมากระทั่งอย่างนี้ มีติดข้างหลังด้วย แล้วก็มีชิ้นนี้ด้วยเลโก้แยกส่วนได้อะคืองง งงมากน้องมาถามว่าพี่วีเขามีตัวนี้มาก็ไม่รู้ว่าแบบจะต้องยังไงกับมัน จนกระทั่งได้ลองใช้จนกระทั่งศึกษาเพิ่ม ถึงเข้าใจว่าเขาพยายามทำอะไรอ่ะเริ่มต้น Apple Pencil ก่อนนะ ชิ้นนี้จะคิดคล้ายๆกับพวกตัว cover ของ Apple คือให้มันแปะด้านข้างกับตัว iPad ไปเลย เพราะฝรั่งเขาไม่ค่อยติดหรอก จะใส่แบบเนี้ยเขาก็วางแยกเอาไว้นะครับ แต่จริงๆคนไทยเราอ่ะหรือเอเชียหลายๆคนติด คือไม่ชอบการที่ Apple Pencil มันเปลือย ลมมันพัดอ่ะมันจะแบบวูบหลุดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะไรเงี้ย หลายคนอ่ะจะไม่ชอบเคส iPad ดีไซน์แบบนี้ แต่ว่าตัวเนี้ย Tomtoc เขาให้ชิ้นนี้มา ชิ้นนี้มีหน้าที่แบบนี้ คือติดเข้าไป ปลอดภัยละ magnet เขาแน่นนะ อย่างเงี้ยก็คือไม่มีปัญหาเอามาสวมที่ match กับแบบตัวสีหรืออะไรพวกนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็ตรงเนี้ยดีไซน์ของเขาก็คือ ถ้าเกิดคุณไม่พก Apple Pencil คุณไม่ต้องมี คุณก็ปล่อยไปเลยอะไรเงี้ย เพราะผมเข้าใจว่าตัวเนี้ยเขาพยายามตอบโจทย์เรื่องความบางกับน้ำหนักแทน คือเอาฟีเจอร์เดิม แต่ทำยังไงให้มันบางลงทำยังไงให้มันเบาลง อันนั้นคือถ้าชิ้นเนี้ยมันมีน้ำหนัก ถ้าคุณไม่ใช้คุณก็ไม่ต้องใส่ แต่ถ้าวันหนึ่งคุณอยากจะพก Apple Pencil ไปด้วยอะไรเงี้ย คุณก็พกชิ้นนี้ไปด้วย ชิ้นเนี้ยคือพกมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เพราะมัน magnet อะทุกคนดูนะ คือมันแบบแปะเข้าไปแค่นี้เอง ก็ไปติด ก็มาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วคุณจะถอดทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ใน feel หนึ่งอันนี้มันถอดได้ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรเคส iPad นะเห็นปะมี feel เปิดปรึ๊บๆอะไรอย่างนี้ได้ มีพับกลับมาเก็บงานเรียบร้อยนะครับ ไม่มีแบบมาดิ้นให้เกะกะ คือมันก็จะใช้งานเป็นเคสฝาพับ ปิดด้านหน้าเป็นฝาพับขึ้นมา จะพับแนวตั้งที่ชอบแบบนี้ก็ได้ จะพับแนวนอนแบบนี้ก็ได้ถูกปะซึ่งอันเนี้ยโดยรวมจริงๆ ก็ยังมีความคล้ายกับตัว B50 แต่ B52 อ่ะเขาอยากแก้ไขเรื่องน้ำหนัก อันนั้นให้สังเกตดูชิ้นนี้ เห็นอะไรความแตกต่างไหมทุกคน เมื่อเทียบกับเจ้านี้ขอบหายไปหมดเลย คืออันนี้ต้องแลกไปนะ อย่างที่บอกขอบเนี่ยมันช่วยกันกระแทกได้ แต่ถ้าเกิดมันไม่มีขอบเนี่ยมันก็จะไม่กันกระแทกละ คือถ้ามันตกอะไรพวกนี้ขอบก็รับ แต่ว่าเรารู้ว่ามันมีลูกค้าหลายคนอ่ะใช้แบบนี้ เพราะว่า iPad มันไม่ได้เหมือน iPhone นะ บางทีคนมันระวังไม่ได้ตกบ่อยหรือก็เอาไปใส่กระเป๋าไปใส่ sleeve อยู่ดี อยากให้มันเบา อยากให้มันบางมากกว่า ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ อันนั้นตัวเนี้ยเขาตัดขอบไปทั้งหมด เขาใช้วิธีว่าแทนที่จะสวมเป็นเคส เขาเอา magnet เพื่อไปติดอีกทีหนึ่งนะครับ ออกมาเป็นแบบนี้ magnet ของเขาอ่ะแน่น คือจริงๆ ไม่ได้ถึงกับว่าถอดแบบต้องใช้แรงอะไรนะ แต่ว่าเวลาเราถือใช้ทั่วไปมันไม่ได้แบบเพเยอหรือหลุดหรืออะไรพวกเนี้ย แต่ว่าถ้าเกิดจะถอดอ่ะจริง ๆ ก็สามารถดึงออกไปได้อีกทีหนึ่งแบบไม่ได้ยากอะไรมาก แล้วก็ปิดกลับเข้าไปอีกที คือมันเลยเป็นเคสที่เหมาะกับคนที่อยากจะเน้นถือ พกพาไปมาหรืออยากใส่กระเป๋าแล้วไม่อยากให้เพิ่มน้ำหนัก แต่ยังชอบฟีเจอร์พับตั้งแนวตั้งที่เก่งมากๆของ Tomtoc อยู่ ตัวนี้ก็ยังสามารถทำได้เหมือน B50 ในน้ำหนักที่เบาลงนะครับ แต่มันไม่ได้มีแค่นี้นะครับ มันมีชิ้นนี้อยู่อ่ะ basic อย่างเงี้ยเหมือนที่ผมบอกไปหลายแบรนด์เขาจะดีไซน์แบบนี้พอมันเป็น magnet เขาให้ถอดได้ แล้วเขาก็จะอธิบายว่าเออถ้าคุณถอดออกมานะ บางทีคุณอยู่บนเตียง คุณอยู่บนโซฟา คุณอยากจะ ถือ iPad เล่นเฉยๆอะไรเงี้ย ความพิเศษของ Tomtoc B52 นะครับ ปกติเขาจะใช้ magnet ของตัว iPad แปะเข้าไปที่ตรงนี้อีกทีหนึ่งแต่ Tomtoc มีแผ่นนี้มาให้ และใส่เข้าไป ซึ่งงงมาก ใส่ทำไม ใส่เพื่อ หลังจากที่ได้มาลองเล่นเองอ่ะผมก็เข้าใจอย่างหนึ่งตัว Tomtoc อ่ะเขาดีไซน์มาจะให้พับแบบนี้ทุกคน แล้วทำให้จริงๆ พื้นที่ตรงเนี้ยมันจะต้องมีแม่เหล็กแยกอีกทีหนึ่งที่มันจะติดได้ ซึ่งแม่เหล็กของ iPad พื้นฐานไม่ได้ตอบโจทย์ หลาย ๆ แบรนด์ที่เขาทำเขาต้องการแค่มันติดด้วยกันได้เฉยๆ อันนั้นเขาจะวางตำแหน่งแม่เหล็กให้มันตรงกับ iPad ก็จบละ แต่ตอนจบ Tomtoc ต้องการให้มันพับแบบนี้ได้ เขาเลยต้องดีไซน์ตัวที่เป็นแม่เหล็กแยกเพื่อให้มันดูดแน่นอีกทีหนึ่งนะครับ นั่นคือฟีเจอร์ที่ 1 แต่ฟีเจอร์ที่ 2 ลูกค้ารับประโยชน์ไปเต็ม ๆ ซึ่งเขาบอกว่ามันทำให้ถือ iPad ถนัดมือขึ้น ตอนแรกงง โม้เปล่าตัวเองอยากใส่ magnet แล้วมาหลอกล่อคนอื่นให้เชื่อหรือเปล่า แต่พอใช้จริงใช่ ไม่งั้นทุกคนลองเล่นอย่างนี้ดู ทุกคนลองไปถือ iPad แบบนี้เอาตรงๆนะ กลัวกลัวลื่น และ iPad ทั้งตัวมันมีน้ำหนักอ่ะ มันตกหล่นแบบง่ายๆเลยอะไรเงี้ย ซึ่ง Tomtoc ให้ชิ้นนี้มาโดยเขาบอกว่ามันจะทำให้ถือถนัด และผมได้ลองเล่นแล้ว เรื่องจริง คือผิวตรงเนี้ยอย่างที่บอก Tomtoc เป็นแบรนด์ที่ทำพวกวัสดุผิวสัมผัสค่อนข้างดีอยู่แล้ว มันทำให้มันจับและหนึบขึ้น ไม่น่าเชื่อมันแค่แปะไปข้างหลังแล้วแบบเฮ้ย ตอนแรกไม่คิดว่ามันจะมีประโยชน์แต่แบบเฮ้ย เจ๋งอะพอถือเล่นแล้วแบบมันดูเป็นธรรมชาติเอามือรองแบบเนี้ยมันไม่ค่อยลื่นเลยนะทุกคน คือผิวของ Tomtoc มีความ feel แบบติดกันลื่นนิดนึงอ่ะ มันก็จะต่างกับผิว iPad ทั่วไป มันเลยทำให้เป็นเคสที่ถอด iPad มาได้ และคุณมีโอกาสได้ใช้จริงๆ ผมบอกหลายๆ คนที่ซื้อ magnet ไปนะ ถึงเวลาคุณไม่กล้าดึงออกมาหรอก กลัวหลุดมือ กลัวหล่น กลัวจับแล้วไม่ถนัดจับแล้วไม่ชอบอะไรเงี้ย ตอนจบมันก็เหมือนแบบทิ้งๆไว้กับเคสแล้วก็ใช้แนวนอนไปแหละ แต่นี่คือเอามาถอดแล้วคุณมีฟีเจอร์ที่แบบทำให้ถือสามารถใช้ได้ ไอเนี่ยเล็กน้อยแต่มหาศาลอะคือปรากฏว่าแบบมันใช้แล้วเฮ้ย ไม่อยากเชื่อใช้ได้ดีจริงๆ ดังนั้นสำหรับตัว B52 นะครับ ชิ้นเนี่ยจะเป็นตัวเคส iPad ที่เก่งแนวตั้งที่สุดนะครับทำแนวนอนเลยพวกนี้ได้ และเหมาะกับคนที่อยากจะถือ iPad ใช้ เพราะน้ำหนักมันจะเบาลงกว่าตัว B50 และเหมาะกับคนที่ชอบถือ iPad ออกมาเล่นนะครับ อยากได้ไม่มีน้ำหนักฝาพับเลย ถือเล่นเพียวๆ แบบเบาๆ ดู TikTok ไถจอเต็มๆ ถือเล่นบนโซฟาแบบนี้ หรือว่าเล่น IG ใน iPad เลยแบบนี้ ถือสบายแล้วเวลาจะพกไปข้างนอก แปะกลับไปที่ตัวฝาพับปุ๊บปั๊บ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นตัวตอบโจทย์เวอร์ชั่นเบากว่าบางกว่าจาก Tomtoc ครับ เห็นเราถือๆอย่างเงี้ยตัว B52 มันไม่ได้มีแต่ตัวลายพิกเซลนะ ตัวนี้เขาเรียกว่า Images นะครับ เป็นตัวซีรีส์ใหม่ อันนี้ก็อีกตัวนะ ตอนเราเห็นเป็นรูปกราฟิก เราไม่คิดว่าจะสวยนะครับ ของจริงขึ้นกล้องมากเลยทุกคน ของจริงคือสวยมากอ่ะ คือสีมันแบบมันคุมโทนมาดี iPad มันไม่ควรสีแป่นเกินไปไง มันควรคุมโทนแบบนี้มาสวยๆนะครับ แล้วตัวสีคลาสสิกของ Tomtoc เองนะครับ ก็จะมีอย่างเงี้ย สีม่วงนะครับที่เล่น two-tone มาเหมือนกับรุ่น B50 เลย แล้วก็จะมีตัวขาวตัวดำมาด้วยนะครับ ก็เห็นมีแค่นี้ก็จะมีสีให้เลือกอีกครับ หลังจาก Tomtoc ออกมา 2 ตัวใช่ไหมมันก็จะมีตัวเลือกละเป็น B50 เป็นตัวเริ่มต้น B52 เน้นเบาเน้นบาง ฟีเจอร์เขาจะเหมือนกันเรื่องพับตั้งอะไรพวกนี้ตอบโจทย์ แต่ว่ามันจะเหมาะกับลูกค้าที่ไลฟ์สไตล์คนละแบบนะครับ เสร็จปั๊บ Tomtoc เขาก็อยากทำตัวที่ 3 ในเมื่อมันมีตัวตรงกลางที่ลงตัวละ มีตัวเบาบางละ ตัวต่อไปควรจะเป็นอะไรดี เขาเลยจัดตัวนี้มา Inspire B02 Detachable Ultra เขาอาจจะสนุกกับคอนเซ็ปต์เนี่ยเฮ้ย การถอดใส่ออกได้มันเจ๋งดี และอยากต่อยอด รอบนี้เขาเติมคำว่า Ultra เพื่อสื่อถึงความแข็งแรง บึกบึน Tomtoc B50 นะเป็นเคสตัวกันกระแทกนะ แต่ว่ามันยังไม่ใช่ตัวกันกระแทกแบบเน้นๆ แต่เขามาทำในตัวนี้ให้เป็นตัวกันกระแทกแบบเน้นๆ จริงๆนะครับ ภายใต้หน้าตาตัวนี้ฉีกไปเลยใช่ไหมทุกคน อันนี้ไม่ใช่ Tomtoc แบบที่เราเห็นกันบ่อยๆนะ มันนึกว่าของคนละแบรนด์เพราะว่าหน้าตามันดุขึ้นมาก เขาเปลี่ยนวัสดุ เริ่มต้นฟีเจอร์ยังเหมือนเดิมนะครับ พับแนวตั้งที่เป็น signature เขาก็ยังทำนะครับ พับแนวนอนแบบนี้ก็ยังคล้ายกัน หรือว่าจะเป็นตัวมุมเขียนเขาก็มีให้หมดนะครับ เขาจะมีความต่างตรงนี้ละ มุมใส่ปากกานะครับ มุมใส่ปากกาตัวนี้เขาจะทำเป็นรางเอาไว้ แล้วก็ให้ปากกาติดเข้ามาได้เป็นแบบ magnet แล้วเขามีขอบที่แบบเน้นขึ้นมากันอีกที แล้วก็มีอย่างตัวเนี้ยครับ เป็นขอบมุมกันกระแทก ใครดูเคสเราจะคุ้นเคยอย่างนี้นะว่าถ้าเกิดสมมุติเป็นเคส iPhone อะไรป้องกันเนี่ยเขาจะทำมุมเสริมเข้ามาเพื่อกันกระแทก ผมอ่ะจริงๆเก็งตัวเนี้ยมาตั้งแต่ Tomtoc รุ่นเก่าก่อนที่เราจะได้ขายซะอีกว่า Tomtoc จริงๆจะทำเคสกันกระแทกเขาก็ทำได้เขาเหมือนเลือกยางเป็นอ่ะเขาเหมือนรู้อยู่แล้ว แต่ว่าเขาน่าจะอยากตอบโจทย์อื่นก่อนก็เลยไม่ทำแต่คราวนี้คือเวอร์ชั่นที่เขาแบบอยากซีเรียสเรื่องกันกระแทกก็ทำถูกต้องไปเสริมตรงมุมขึ้นมา ขอบทุกอันเวลาจับเราจะเห็นถึงความแข็งแรงและความมั่นใจมากกว่านะครับ แล้วตัวเนี้ยครับผิวสัมผัสตัววัสดุจริงๆอ่ะก็จะแตกต่างอย่างสิ้นเชิงเหมือนที่บอกไปตอนเราดูเว็บแรกอ่ะเรารู้สึกเหมือนเป็นคนละแบรนด์กันเลยถูกไหมตัวสีขาวเนี่ยจริงๆผิวมันยังคล้ายกับตัว B50 อยู่ แต่ขอบเขาเป็นการเล่นขอบเทาแบบสักๆที่มันดูต่างจากเดิมแล้วนะ แต่ผิวดำตัวเนี้ยมันจะมีความเป็นกระเป๋าคอมทุกคนนึกออกปะมันจะเป็นผิวที่แบบจริงๆ มันจะมีความหยาบนิดนึง ดู tech ดู IT ขึ้นมาระดับหนึ่งดูถึกทนมากขึ้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่เขาเรียกมันว่า detachable นะครับ คือฟีเจอร์ที่เราเห็นในตัว B52 เนี่ยที่สามารถทำได้ จริง ๆ รุ่นเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยนะครับ เพราะภายใต้ตรงเนี้ย B50 ปกติเป็นเคสที่มันมีน้ำหนักนะครับ แล้วจริงๆ ถ้ามันเสริมขอบที่มันไซส์เนี่ยน้ำหนักมันก็จะเพิ่มไปอีก อันนั้น Tomtoc เลยแถมตัวนี้มาให้เลยว่าคุณถอดได้ ทุกคนสังเกตความแตกต่างของรุ่นนี้กับตัว B52 ป่ะ B52 อ่ะจะเน้นให้บางที่สุดสัมผัสที่มันหนึบมือ แต่ตัวเนี้ยทำให้คุณมั่นใจว่าคุณถอด iPad ออกมามาถือ คุณก็ไม่ต้องกังวลเรื่องหล่นนะครับ ป้องกันได้เลยนะครับ ไม่แนะนำให้โยนแบบนี้นะครับ แต่ว่าคือเรื่องการป้องกันอะไรพวกเนี้ยเขาสามารถทำได้ดีมีขอบมีอะไร ด้านหลังเป็นพลาสติกดังนั้นเรื่องการงอทำได้อยู่แล้วนะครับ การกระแทกได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นตอบโจทย์ที่ลงตัว ทุกคนลองดูอย่างปุ่มเขาสิ ปุ่มเนี่ยคือจริงๆ มันจะไม่ใช่แบบปุ่มแบบเล็กๆเลยนะ มันจะเหมือนพวกปุ่มเคสกันกระแทก มันจะมีความหนาใหญ่ขึ้นมา หรือแม้กระทั่งปุ่มปรับเสียงด้านข้าง เขาก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ งาน detail ของเขาเนี่ยตรงบริเวณกล้องอ่ะเขามีการตกแต่งเป็นแบบขอบบากร่องรอบๆอย่างเงี้ย แล้วก็เป็น feel ตรงนี้ชิ้นเนี่ยทำให้รู้อย่างหนึ่งว่าถ้าเราจะพับแนวตั้งอ่ะมันจำเป็นต้องมี magnet ชิ้นนี้ เขาเลยไม่สามารถทำใสทั้งชิ้นเหมือนสไตล์เหมือน STM ได้ แต่ว่ามีพื้นที่ที่มันต่อ magnet เพราะตอนจบเวลาคุณเอามาใส่กับฝาพับจริงๆอะไรเงี้ยมันจะออกมาเป็นทรงประมาณนี้อีกทีหนึ่งนะครับ มันเลยเป็นเคส iPad พับแนวตั้งที่ตีโจทย์ไปแตกต่างจากก่อนหน้านี้นะครับว่ามันเป็นเคสที่คุณสามารถถอดมาเล่นได้นะครับแต่ถอดมาเล่นด้วยความมั่นใจนะครับ มันจะ save iPad ได้แน่ๆ เราไม่ต้องกังวลเป็นรอย เราไม่ต้องกังวลจะหล่น แต่ถ้าเราต้องการฟีเจอร์ฝาพับมันกลับเข้ามา คุณเอาไปแปะดังแป๊กแบบนี้นะครับ แล้วก็พับแนวตั้งแนวนอนได้แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้มีทั้งสีดำกับสีขาวนะครับ ในบรรดาเคสที่ Tomtoc ทำมานะครับ ของแบรนด์เขาตัวนี้ถือว่ากันกระแทกที่ดีที่สุด และมีฟีเจอร์พับแนวตั้งที่เก่งของเขามาเหมือนกันครับสำหรับเคส iPad ของแบรนด์ Tomtoc นะครับ ถ้าเกิดจะให้แนะนำนะครับว่ามันเหมาะกับใครนะครับ ผมว่าตรงไปตรงมานะ คนจะซื้อเคส iPad Tomtoc คุณต้องอยากใช้พับแนวตั้งก่อน เพราะนั่นคือจุดที่ดีที่สุดของแบรนด์นี้ ถ้าเกิดไม่ได้เน้นตัวพับแนวตั้งผมว่ามันมีตัวเลือกอื่นขึ้นมาทันทีอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดคุณแบบมีการใช้งาน iPad ที่จะเน้นแนวตั้งอยู่แล้ว เกือบจะบอกได้เลยนะว่านี่คือตัวเลือกที่ดีที่สุด ซึ่งตัวปัจจุบันของ Tomtoc อาจจะไม่ใช่ทุกรุ่นของ iPad นะ แต่คุณจะมีประมาณ3 option ให้เลือก ตัวที่จะหาได้ในทั่วไปเนี่ยก็คือตัว B50 ที่เป็นตัวคลาสสิกมันเหมือนเป็นตัวตรงกลางที่ตอบโจทย์ดีนะ คือเหมือนแบบเราตั้งโจทย์จากพับแนวตั้ง แล้วมันดีสีน่ารักอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยก็ทำได้ แล้วมันทำได้รอบด้านก็คือการงอ การกระแทก พับแนวเขียนอย่างเงี้ย พับแนวนอน ผิวสัมผัสดี สีน่ารัก สีสวยอะไรพวกเนี้ยลงตัวในตัวมันเองอยู่แล้ว และสำหรับตัว B02 หรือ B52 มันเหมือนตอบโจทย์เฉพาะ คุณชอบถือบ่อยมากอะไรเงี้ย คุณบางทีรำคาญน้ำหนักฝาพับอยากจะปลดมันทิ้งไปแล้วเอามาถือใช้ B52 เกิดมาเพื่อตอบโจทย์คุณอีกทีหนึ่ง หรือว่าถ้าคุณแบบชอบไอเดียนี่แหละ แต่อยากได้กันกระแทก หรือชอบถือนี่แหละ แต่แบบไม่มั่นใจตัวเอง B02 ก็จะตอบโจทย์ตรงนี้อีกทีหนึ่ง เขาทำพอร์ตมาให้ค่อนข้างครอบคลุม ภายใต้คอนเซปต์พับแนวตั้งที่เก่งที่สุด อันนี้ก็คือตัวเลือกที่ดีก็คือ Tomtoc ครับ และสำหรับตัวเคส iPad ของ Tomtoc นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ คือจริงๆ เรามีช็อปหน้าร้านที่สามารถไปดูได้นะครับ ตัวทุกรุ่นตรงเนี้ยเราจะมีตัวอย่างไปให้ดูไปลองเล่นไปลองใส่ไปลองกันได้ที่ตามสาขาของเราทั้งหมดนะครับ หรือว่าถ้าเกิดจะซื้อออนไลน์นะครับ ก็ต้องที่นี่เลยนะครับ เว็บไซต์ gadget ชื่อดังนะครับ 425degree.com รีวิวชัด คัดของดี สั่งง่ายสั่งไวได้ของชัวร์ครับ